อร่อย อีกสักชิ้นแล้วกัน ติดใจติดเปรี้ยวมาก โห สวัสดีทุกคนครับ ผมซันนะครับ วันนี้ ผมจะมากินขนมยุค 90 ยุคเหมือนผมยังวัยเด็กอะแบบเด็กอ้อๆเด็กตัวเล็กๆ เด็กกระโปรงอะไรเงี้ยแบบป.3 ป.4 เนี้ยขนมที่แบบวัยเด็กที่รสชาติที่เราเคยกินสมัยก่อนที่เรากินแล้วคิดถึงขนมเก่าๆบรรยากาศเก่าๆหรือสถานที่เก่าๆที่เราใช้ชีวิตตอนที่ยังเด็กอะเนาะแต่ว่าเหมือนเราก็โตการเวลาเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนทำให้เราแบบลืมชีวิตในวัยเด็กช่วงนั้นไป ผมเนี่ยก็อยากลองกินขนมที่มันรสชาติที่ทำให้นึกถึงอดีตอะนึกถึงตอนที่เด็กๆนั่งกินกับเพื่อนแบ่งกันเอ้ยนายเอานี้ไปดิเอ้ยเอานี้ไปดิโคตรมีความสุขอะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยมา เนี่ยผมก็ ทำการสั่งมาจาก แอปสีส้มแอปหนึ่งแล้วกันเนาะขนมโอเคแล้วก็เราก็มาเริ่มรู้จักขนมแต่ละอย่างน้องๆหนูๆหลายๆคนที่ไม่ได้เกิดในยุค 90 ก็อาจจะไม่รู้จักเนาะว่าขนมอะไรเดี๋ยวพี่จะมาบอกว่าไอ้ขนมพวกเนี้ยคือขนมอะไร ก็รู้สึกว่าตัวเองก็เริ่มแก่เหมือนกันเนาะแบบคนที่เกิด 90 ตอนนี้ก็อายุประมาณ 20 กว่าๆแล้วแหละ 20 บวกๆเนาะ โอเคครับมาเริ่มกันเลยอย่างแรกเนี่ยก็เป็น สาหร่ายอ่ะอันนี้สาหร่ายในตำนานเลยสมัยพี่อ่ะราคาซองละบาทด้วยแต่ว่าตอนเนี้ยพี่ก็ไม่รู้ราคามาแล้วว่าซองละกี่บาท แต่ อร่อยมากนี่ จะลองกินดูว่า รสชาติเนี่ยมันเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้มันก็คือ เถ้าแก่น้อยอ่ะ สาหร่ายทอดกรอบอ่ะพี่ว่ารสชาติคล้ายๆกันแต่พี่ลองให้ดูว่ารสชาติมันเหมือนกันไหม รสชาติในวัยเด็กอีกครั้ง แล้วก็เป็นสาหร่ายแผ่นเนี่ย ประมาณนี้ เหมือนเดิมเลย อร่อย ชิ้นต่อไปจะเป็นบ๊วย นี่บ๊วยเขาเรียกอะไรวะบ๊วยเค็มปะ กิน ลองนะ มันคือบ๊วยอะพี่ก็ บอกอะไม่ถูกเหมือนกันก็คือบ๊วยรสชาติบ๊วยอะ โอเคทุกคนพี่ว่า พี่เอาขนมจากกล่องเนี่ยเทลงโต๊ะดีกว่าทุกคนจะได้เห็นเนาะว่ามีอะไรบ้างก็ขนมที่พี่ซื้อมาทั้งหมดเนาะอย่างต่อไป เยลลี่เบอร์เกอร์ พี่ว่าสมัยนี้ก็ยังมีขายนะเยลลี่เนี่ยใครเคยกินก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ แต่สมัยพี่กินอ่ะชอบมาก ตอนพี่กินตอนเด็กๆนะพี่ก็จะแกะทีละชั้นเนี่ยแกะทีละชั้นแล้วก็กิน รสชาติเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง กาลเวลาเปลี่ยนแต่รสชาติยังเหมือนเดิม อร่อย ลำดับต่อไปจะเป็นอ่ะ อันนี้คือ นมอัดเม็ด สมัยพี่เนี่ยโคตรชอบเลยแบบรู้สึกนมนมอ่ะความนมนมในปากอร่อยอร่อยมาก อันต่อไปก็เป็นโค้กอะไรวะโค้กอัดเม็ด สมัยพี่กินนี่คือแย่งกับเพื่อนซื้อแบบเหลือซองสุดท้ายในร้านป้าข้างบ้านที่ขายขนมอ่ะแย่งกันซื้ออ่ะ โคตรอร่อยอันนี้ ส่วนอันนี้สไปซ์เนี่ยพี่ไม่เคยกินโอเคเรามาลอง นมอัดเม็ดกันก่อน นมอัดเม็ดอ่ะ ก็รสชาติเหมือนเดิม อันต่อไปก็เป็น โค้ก อร่อย ซ่าๆแล้วก็มีความโค้กเล็กๆในปากก็เป็นโค้กอัดเม็ดอะเนาะ อร่อย อร่อยอีกสักชิ้นแล้วกันติดใจ3เลย อันต่อไปก็เป็นสไปซ์ไอเนี้ยของใหม่เลยพี่ไม่เคยกินลองกินดู เฮ้ยสีเขียว กลิ่นไม่ค่อยออกสไปซ์เลย แต่ก็ซ่าๆอยู่นะ อีกเม็ดแล้วกัน นะออกแล้วออกแล้ว2 เม็ด ก็สไปซ์อัดเม็ดนั่นแหละ อันต่อไปเนี่ยหมากฝรั่งในตำนานเลยหมากฝรั่งตาแมว มันจะเป็นแท่งๆอย่างนี้เนาะเนี่ยเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็แกะกระดาษออกมา แกะไงวะ แป๊บนึงนะ ก่อนกินนะก่อนกินต้องเอามาดูด รสชาติมันก็ เป็นหมากฝรั่งที่มีแบบกลิ่นมิ้นท์นิดนึงอ่ะกลิ่นมิ้นท์อ่ะมิ้นท์นิดๆ ก็อร่อยเหมือนเดิมเนี่ยตาหนุ่มหมากฝรั่งตาแมว อ่ะ อันต่อไปเป็นลูกอมเปรี้ยว นี่ของชอบเหมือนกันกูชอบทุกอย่างเลยเด็กๆกินขนมจนฟันผุแบบ แม่ต้องพาไปหาหมอฟันแบบไปอุดฟันไปถอนฟัน อ่ะเราจะมาลองกินรสมะนาวกัน แต่พี่แกะกล่องนะ พี่จำได้ว่ามันจะมีของเล่นแถมด้วยเว้ย เหมือนมีอะไรเขย่าเขย่าด้านใน เฮ้ยน้อง มีของแถม เป็นอะไรวะ เป็นแมลงแมลงไม่รู้ช่างเถอะแล้วก็ลูกอมมันจะอยู่ในถุงนี้นะ กินเลย อุ้ย ร่วงไม่เป็นไร พี่จำได้ว่าตอนเด็กอ่ะมันเปรี้ยวมากเปรี้ยวจะแบบตาปิดแต่ลองกินดูว่ามันยังเปรี้ยวเหมือนเดิมไหม อือหือ ไม่ต่างเลย เหมือนกินมะนาวเลย เปรี้ยวมาก โห อร่อย อร่อยเลยอร่อยเนี่ยเดี๋ยวพอมันจะเปรี้ยวแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวมันก็ค่อยหวาน ตอนนี้หวานแล้ว อร่อยอร่อยอร่อยมาก อันต่อไป เอาเป็นว่าพี่เรียกขนมแดงแล้วกันขนมแดง คนอื่นเรียกอะไรไม่รู้แต่พี่เรียกขนมแดง นี่ขนมพี่ลองกินดูนะ อธิบายรสชาติไง เหมือน อธิบายรสชาติไม่ได้อ่ะเหมือนบ๊วยแผ่นอ่ะ อันต่อไปเนาะเขาเรียกกันว่าขนมไข่ไดโนเสาร์ สมัยพี่เรียกกินแต่พี่ไม่เคยกินนะจะมาลองกินตอนนี้แหละว่ารสชาติเป็นยังไง แกะยากซะด้วย มันเป็นเหมือน ลูกอมอ่ะ โอ้โหแข็งมาก ถ้าเปรียบเสมือนขนมสมัยนี้ใช่ป่ะเปรียบเสมือนลูกอมฮอนอ่ะ เหมือนไส้มะนาวพอกัดลงไปใช่ป่ะมันจะมีความหวานจากไส้อ่ะ อร่อย ไม่วะตอนเด็กๆไม่กินวะ อ่ะอันต่อไปเป็นขนม อมยิ้มป๊อปซ่า ถ้าอธิบายมันก็เป็นขนมเหมือนอมยิ้มอ่ะในวัยเด็กอ่ะแล้วเหมือน ข้างในถุงอ่ะมันจะมีผงเขาเรียกว่า ผงป๊อปแป๊ะผงซ่าซ่าไม่รู้เด็กสมัยนี้รู้จักไหมนะ เนี่ยมันเป็นอมยิ้มแล้วก็จะเป็นผงข้างในอ่ะแล้วก็อมเข้าไป โอเค ก็อร่อยเหมือนเดิมอร่อยทุกอย่างมาทุกคน ขนมสุดท้ายเป็นหมากฝรั่งบิ๊กบูม นี่นะถ้าเป็นกล่องแบบนี้ แล้วก็แกะ เป็นหมากฝรั่งเป็นกลมก้อนก้อนอย่างเงี้ยก็กิน <laughs> อร่อย เอาเป็นว่า วันนี้ก็ รีวิวหมดแล้วกัน รสชาติโดยรวมนะก็เหมือนตอนเด็กอ่ะไม่เปลี่ยนก็ คนผลิตเป็นคนเดิมอะเนาะแบบก็ขนมแบบเดิมอะรสชาติเดิม ถ้าน้องๆหนูๆหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนเนี่ยคิดถึงขนมชิ้นไหนเนี่ยว่า เราเคยกินหรือพี่เคยกินหรือว่าน้องเคยกินขนมอันไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะว่ารสชาติเป็นยังไงเราจะได้มาแชร์กัน ส่วนน้องๆคนไหน ลองสั่งดูแต่ว่าถ้าไปซื้อตามร้านค้าเนี่ยมันไม่ค่อยมีขายแล้วเพราะว่ามันเป็นขนมเก่าถ้าอยากกินก็สั่งในออนไลน์แล้วกันเนาะเป็นว่าวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ